สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะมา เก็บตกงานลอยกระทงสุรินทร์นะคะ วัด ท่าน้ำวัดชุมพลสุทธาวาสหรือว่าสวนรักนะคะทุกคน ก็อยู่ตรง วันนี้เราเข้าฝั่งทิศเหนือนะคะ มาดึกแล้วนะคะสามทุ่มกว่าๆนะคะทุกคนก็ยังมีคนเดิน ลอยกระทงอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศกันนะคะ อันนี้ฝั่งกระทง ฝั่งนี้นะทุกคนเนาะ กระทงสุรินทร์นะคะ ในวันที่ห้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะบรรยากาศกระทง งานลอยกระทงวันนี้นะคะ สามทุ่มก็ยังมีคนเดินอยู่นะคะทุกคนก็ยังมีคนเดินอยู่กระทงก็
ชนหมอควรได้ไหม เพราะฉะนั้นเจอกูนะมึง
วันนี้ติดธุระนะคะก็เลยมาดึกนะคะทุกคนมาดึกคนก็ยังเดินอยู่นะคะ นี่สามทุ่มเสร็จแล้วนะคะสามทุ่มเสร็จแล้ว เรามาลอยกระทงสวนรักนะคะทุกคน นี่ก็เดินนะคะคนเดิน เยอะเลยนะทุกคนนี่ก็จะเป็น กระทงนะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราเดินต่อนะคะทุกคนเดินต่อนะคะ กระทงงาม
ขึ้นแม่งเลย
เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นะคะ ทำกระทง มันเรื่อยๆอยู่นะ ไปนะคะทุกคน ตรงนี้ ก็จะเป็น ท่าลาน พระไทยสรานนะคะ ตรงที่เราจะเดินไปเราเข้าทางทิศเหนือนะคะตอน ตอนกลางวันเรามาไลฟ์สด ฝั่งเอ่อวัดจุมพลนะคะวันนี้เราก็มาดึกๆเรามาอยู่ฝั่งสวนรักนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศ
ไม่จ้ามีหอยมีปลามีปลาไหลนะคะกระทงก็มีค่ะ
นี่ค่ะ คนเยอะนะคะก็จะมีแบบชีวภาพแบบละลายนะคะก็ ซื้อแล้วก็ให้เป็นอาหารปลาไปเลยแต่ว่าก็จะแบบเป็นกระทงนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเขาทำเป็นกระทงใบตองนะ ซะมากกว่านะคะ ทำใบตองเกือบหมดแล้วค่ะ นี่ เยอะเลยนะคะ บรรยากาศ มารอบดึกก็มาเก็บตกงานลอยกระทง สุรินทร์แล้วกันนะคะทุกคน ก็ ก็ไม่ได้มาช่วงหัวค่ำ เนี่ย เล็กก็มีนะคะพี่ เล็กใหญ่ก็มีนะคะ เนี่ย ก็จะวางน่ารักน่ารักนะคะ เนี่ยมีรูปพญานาคก็มีนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน ก็จะวางนะคะ ค่ะ
เก้าห้า
ค่ะทุกคน แรกว่าจะไปทางทิศใต้ยังไม่ไปนะ เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อนไปดูว่า ยังลอยกระทงอยู่นะคะฝั่งน้ำนะทุกคนเนาะ ก็ดูบรรยากาศแล้วเราก็มาดูฝั่งนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นท่าพระไสยสลาดนะคะ เขาจะเรียกท่าพระไสยพระไทยสลาน ก็เป็น จุดตรงฝั่งนี้ นะคะจุดลอยกระทงนะคะ แต่แม่นมินว่าปีนี้น้ำน้ำไม่เต็มเท่าปีที่แล้วนะ น้ำลึก นะคะ แล้วก็ งานก็ไม่ได้จัดใหญ่ ก็เลยจะอยู่ประมาณนี้นะเพราะว่า นะ เขาไม่ได้จัดงานใหญ่ ลอยกระทงปีนี้ ก็เป็นเกี่ยวกับ ไว้อะไร ค่ะ ไว้อะไร พระพันปีอยู่นะคะมันเป็นช่วงไว้อะไรนะคะก็จัดตามประเพณีต่างๆก็จะมีพิธีทางศาสนาแต่ว่าแอดมินติด งานคือ ไม่ได้ มา ร่วมงานนะคะเพราะว่าติดธุระนะคะคือติดธุระก็เลยไม่ได้ร่วมงานจัดสถานที่ก็จะมีเนี่ยเป็นผ้าขาวดำนะคะทุกคน มีสองผ้านะคะ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ท่าพระไสยสรานที่ที่เรียกนั่นแหละนะ นี่นะคะ ก็จะเป็น เขาก็มีการ ประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะลอยกระทง นะคะไทย คารวาลัย พระแม่ของแผ่นดินนะคะก็จะลอยกระทง บูชาพระแม่ของแผ่นดินเราด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นจุด จุด ประรำพิธีนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน ทุกปีใหญ่กว่านี้นะทุกปีก็จะมีแต่งผ้าไทยกันมานะคะทุกคน เรามาดึกแล้วก็เลยจะบางนิดนึงบางตานะคะทุกคนนะ มีคนเก็บกระทงด้วย คนลอยคนเก็บก็มีนะ ก็ ล้อมรำลึก พระมหากรุณาธิคุณนะคะ นี่มีรูป ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนี พันปีหลวงนะคะ พระประวัติของพระองค์ท่านนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะจุดลอยกระทงนะคะ แอดมินจะไม่ไปฝั่งนั้นเพราะว่าแอดมินไลฟ์สดไปแล้วนะคะทุกคน ฝั่งนั้น ข้างหน้าเราก็จะเป็นวัดจุมพลสุทธาวาสนะคะก็ตรงข้ามตรงนี้ก็จะมีที่ลอยกระทงนะคะเดินรอบได้เลยนะทุกคนเดินรอบได้เลยก็จะมี คนมายังยังยังมีคนเดินอยู่นะคะสามทุ่มกว่าๆนะคะก็ยังมีคนมาเดินกันอยู่นะคะ นี่นะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันที่เทศกาลลอยกระทงสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ บริเวณสวนรักนะคะทุกคน นะคะ <coughs> ก็มาเรื่อยๆยังมาเรื่อยๆกันอยู่ อยู่ตรงลานศรีพระไทยสรานนะคะฝั่งนู้นไม่ไปนะทุกคน ฝั่งวัดจุมพลสุทธาวาสเราไม่ไปนะ ก็ให้ให้ชม <coughs> อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราเรา เรายืนอยู่จุดนี้เราก็จะเหมือนว่าเราอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาเลยนะทุกคนจริงๆแต่ปีนี้เขาไม่ได้เอาน้ำลงเยอะ น้ำไม่เยอะนะ นี่น้ำไม่เยอะ เก็บให้ชมกันนะ โอ้เด็กๆมาลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่นะ นี่พาแม่มาลอยกระทงนะ กี่ปีแล้วเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคเด็กๆมาลอยกระทงกันนะคะ เขาลอยกระทงขนม ลอยกระทงอาหารปลานะคะทุกคน คนเยอะอยู่ โทรศัพท์ตกนะทุกคน อืม นี่นะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศงานลอยกระทงนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หกสิบแปด นะคะลอยกระทงสุรินทร์นะทุกคน หนุ่มๆก็ นี่นะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะมาถึงหน้าอนุสาวรีย์เลยนะคะทุกคนเนาะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็ พาเดิน งานลอยกระทงนะคะ สุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ